มีปีศาจมาเอาไปหรือเปล่าเล่นแล้วไม่เก็บนะลองไปหาดูสิ
ปารินเจ้าหาไม่เจอหรอก
โอ้เจอแล้วเนี่ย มันเอามาไว้ที่นี่นี่เอง ของเล่นอันนี้คืออะไรคะ
เจ้าหญิง
Princess doll.
ไปค่ะไปต่อค่ะ เฮ้ยอะไรคืออะไรคะ
Tomato.
เอโอเค ไปต่อไปต่อเร็วๆพักพักพักผลไม้ของเราหายไปไหนหมด โอ้ อันนั้นคืออะไร อันนั้นคืออะไรครับ
นี่กล้วยกับพริก
โอ้
Banana and chili.
ไปต่อไปต่อ อ่ะก็ไปไหนนะโพนี่ที่มีเสียงน่ะ ไหนคืออะไรคะ โพนี่
Pony doll.
ไปค่ะ เจออะไร
Treasure box.
ใช่ ไปค่ะ องุ่นอยู่ไหนองุ่นน่ะ โอเค
Grape.
เฮ้ยเจออะไร สับปะรด มา หาให้มันครบนะ
Pineapple.
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรคะ
Strawberry.
สตรอเบอรี่
โอเค อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะสีเขียวอ่ะ อะไรคะ พริกหวาน
Bell pepper.
ไปไหม อุ้ยอุ้ยโอ้ยเฮ้ยเจออะไร อะไรคะ องุ่น
Grape.
อุ้ยอะไรนะ ไหนขอดูหน่อย
นี่
มินนี่มินนี่ ไป โอเค ครบแล้วไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ไปแล้วนะครับ
กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ๊ะ